เชียเกม Minecraft กลับมาอีกรอบแบบ กูไม่มีเพื่อนเล่นแล้ว <laughs> ก็อาจจะรอเพื่อนแล้วค่อยเล่น
Says do Gamerite plus 55.
ไม่มีเพื่อนเล่น ว่ะ ปุ่มมันเล็กอะทำไงวะ ไม่ช่างแม่ง ไงมาเร็วเมื่อกูอยู่คนเดียว นี่กดผิดปะเนี่ย สัตว์เอ้ยเฮียกูเล่นคนเดียวเฮ้ยนี่
Neo 25M joined.
ไงโอ้โหคนไอสัตว์กูเห็นมนุษย์ <laughs> กูเห็นมนุษย์
2/16. Biennia Racer 83 joined. 3/16. 20 seconds until Seekers released.
เชี่ย
You are now hidden.
เฮ้ยเสียงเฮียอะไร เชี่ยกูแหลกเชี่ย
You are now visible.
จะเดินมา
5 seconds until Seekers released.
เอ้ยน่าจะเอาใบไม้
3 seconds until Seekers released.
มา ถ้าเป็นด่านนี้อะนะ
2 seconds until Seekers released.
กูแอบไหนอะ
1 second until Seekers released. The Seekers have been released.
ตรงนี้
Gamersigma 7 4.
ปลอดภัย
Join our Discord, run/discord, or visit discord.gg/hive.
มันจะไม่ปลอดภัยพวกมึงอะ ชิวไอ้สัตว์ เนี่ยเหรอ อะไร อันนี้เพื่อนเหรอ
Gain 15 points for surviving 1 minute.
ข้างกูนี่เพื่อนเหรอ <laughs> แล้วกูท้าทายหน่อย
เฮ้ยทำไงวะเฮ้ยเฮ้ยกูยิงได้
เอ่อ
You are now visible.
กูไปละ <laughs> โทษดีพี่ชาย พี่อยู่ดีหาอะไร กูด้วยตัวครับอยู่ไหนวะตัวครับ ตัวครับตัวครับมึงอยู่ไหน
Hasazi, Birch Planks was killed by MR Squid 45913.
เหี้ยเหรอ พี่ตัว เฮ้ยมึงเห็นตัวครับเหรอ
Gained 15 points for surviving 3 minutes.
เฮ้ยกูได้พวกแล้วกูได้พวกแล้วมาดิมาดิ มาดิ อ้าวตีไม่โดน กูมีพวกออกมาดิกูมีพวกกูมีพวกแล้วกูมีพวกไม่ทำอะไรเพื่อนกู
Kezit Kitty XV7 Oak Leaves was killed by Hasazi.
แล้วกูยอมละ อะไรอ่ะน่าสนใจ
1410 joined. 13 to survive. Collect gold coins to earn rewards.
คืออะไรวะ คืออะไร
No teaming. Teamers will be banned.
ว่าเหรียญ ว้าวโอ้กูโดนขโมย ไอ้ฆาตกรปะใช่ไหม อะไรอ่ะ เอ๊ะ นี่เหมือนมองอัดไหม <laughs> ทำ quest อะไรมีปะอะไร เออกูตาย
You need 2 more coins to use this.
อ๋อเก็บเหรียญต้องเก็บเหรียญก่อน
You need 2 more coins to use this.
โอ้แม่งตายกันรัวเลย
Game over. The Innocents won this round.
อะไรอะเราชนะแล้วเหรอ
You survived. You were awarded.
เราอยากซื้ออะเอา เอาเล่นต่อ ไม่เอา ไม่ออก ว้าว คนมาโหลดแมปกันไวจังวะ เหรียญตรงนั้น ต้องสังเกตคนดีกว่านี่แม่งชุดแบบอะไรวะเหี้ยเล่นเหี้ยอะไรก็ไม่ไปทำเหี้ยมึงเดินงงอยู่เลยอะ 0.9%นี่โอ้ยอย่าลดให้กูด้วยของครับเบา <laughs> เพื่อนเย้ตามเลยเธอ ตามเธอไป เอ้ยนี่ไงกูมิตรภาพดาวเก็บมิตรภาพอ่ะ <laughs> มิตรก็คนทำไม่สิไก่เจ๊ไก่นำไปเลยกูเล่นไม่เป็นอ๋อเก็บเหรียญอ๋ออ๋อจะเก็บเหรียญติ๊บติ๊บไม่อะไรเลยแล้วธนูเหรอเชี่ยอันนี้โคตรมิดแต่ยังไม่เจอมิดหนึ่งมิจฉาชีพเฮียหึโอเคกูเจอละ